ภายหลังพ่ายศึกเลือกตั้งท้องถิ่นของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง อดีตนายกอบจ.ปทุมธานี ก็ให้สัมภาษณ์ประเด็นความสัมพันธ์กับทักษิณชินวัตร อดีตนายก โดยเจ้าตัวยืนยันว่ายังเคารพรักทักษิณในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องเหมือนเดิม และไม่ปิดตำนานวลี มีวันนี้เพราะพี่ให้ แต่พลตำรวจโทคำรณวิทย์รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้มีโอกาสเล่าความจริงในเมืองปทุมธานีให้ทักษิณได้ฟัง โดยเฉพาะประเด็น 8 บ้านใหญ่กับชาญ พวงเพ็ชรว่าที่นายกอบจ.ปทุมธานีคนใหม่ แต่ในกรณีชาญถูกปปช.ชี้มูลความผิดและศาลรับฟ้องไปแล้วนั้น ก็เป็นเรื่องที่รับรู้กันล่วงหน้า แต่เหตุใดพรรคเพื่อไทยจึงเลือกจะส่งชาญลงสมัครนายกอบจ.ปทุมธานีในครั้งนี้ และหากย้อนไปที่ประวัติชาญ พวงเพ็ชร เป็นนักการเมืองท้องถิ่นจากอำเภอสามโคก โดยแจ้งเกิดในอ้อมอกบ้านใหญ่ตระกูลหานสวัสดิ์ในสมัยไทยรักไทยเฟื่องฟู จนได้เป็นนายกอบจ.ติดต่อกัน2สมัย ในนามกลุ่มปทุมรักไทย ถึงแม้ในปี 2555 ชาญทิ้งพรรคค่ายสีแดงไปสังกัดภูมิใจไทย แต่ยังได้รับเลือกเป็นนายกอบจ.อีกสมัย เนื่องจากมีกระแสว่ามีบ้านใหญ่บางซุ้ม ยังให้การสนับสนุนชาญแบบลับๆ ต่อมาในปี 2563 ชาญลงสนามเลือกตั้งในนามกลุ่มปทุมรักไทย โดยอิงกับพรรคสีน้ำเงิน เพื่อชนกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ที่มีพรรคเพื่อไทยให้การสนับสนุน ในครั้งนั้นชาญต้องต่อสู้แบบโดดเดี่ยว จะมีเพียงบ้านใหญ่ปอนำโชคของนายกแป๊ะ สายันนบขำที่สนับสนุน เพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ผูกพันกันมายาวนาน กระทั่งในปี 2567 ชาญกลับมาอยู่กับพรรคเพื่อไทย เพื่อแก้มือกับบิ๊กแจ๊สอีกครั้ง โดยสาเหตุที่ชาญได้โอกาสสวมเสื้อเพื่อไทยมาจากบ้านใหญ่สีแดง2ซุ้ม งัดข้อกับบิ๊กแจ๊สในช่วงเลือกตั้งสส.ปทุมธานีเมื่อปี 2566 ขณะเดียวกันช่วงเลือกตั้งสส.ปทุมธานีเมื่อปีที่แล้วพรรคเพื่อไทยมีปัญหาการจัดตัวผู้สมัครสส.ทั้ง 7 เขต เนื่องจากมีกระแสว่าเจ๊ใหญ่เมืองเหนือเข้ามามีส่วนร่วมจัดตัวผู้สมัครสส.ทำให้ต้องเผชิญหน้าพลตำรวจโทคำรณวิทย์ในเวลานั้น โดยบิ๊กแจ๊สต้องยอมถอยผู้สมัครในบางเขต และพาผู้สมัครสส.ที่วางตัวไว้สวมเสื้อสีน้ำเงินลงสนามเขต 1-4 ทำให้สุรพงษ์อึ้งอัมพรวิไล อดีตสส.ปทุมธานี และสุภชัยนบขำ อดีตสส.ปทุมธานี ต้องสอบตกอย่างคาดไม่ถึง ประเด็นนี้นี่เองที่มีกระแสว่าสุรพงษ์เจ็บแค้นมากที่สอบตกสสจึงรวบรวม 8 บ้านใหญ่เมืองปทุมให้มาสนับสนุนชาญเพื่อตั้งเป้าล้มบิ๊กแจ๊สให้ได้จากนั้น2บ้านใหญ่อำเภอเมืองปทุมธานีก็ขยายพันธมิตรไปยังนายกเบี้ยวกฤษดาหลีนวรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีซึ่งเป็นมิตรร่วมรบกับชาญมานานแล้วส่วนบ้านใหญ่อีก2แห่งที่ร่วมหนุนชาญนั้นก็เป็นอดีตพันธมิตรของบิ๊กแจ๊สคือพี่ใหญ่เสวกประเสริฐสุขอดีตผู้ก่อตั้งกลุ่มคนรักปทุมและอดีตรองนายกอบจ.ปทุมธานีโดยปีที่แล้วมีกระแสว่าเสวกขัดแย้งกับบิ๊กแจ๊สจึงแยกตัวออกมาจัดทีมผู้สมัครสสปทุมในสังกัดพลังประชารัฐ อย่างไรก็ตามนักการเมืองท้องถิ่น 8 บ้านใหญ่ก็ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดแต่สถานการณ์เลือกนายกอบจ.ปทุมครั้งนี้ทุกฝ่ายมีคู่ขัดแย้งร่วมกันคือบิ๊กแจ๊สดังนั้นต้องจับตาว่าการเลือกตั้งสสปทุมธานีในสมัยหน้าทั้ง 8 บ้านใหญ่จะมีจุดยืนอย่างไรเมื่อคลื่นใหญ่ทัพสีส้มก็ยังครองความนิยมในเมืองปทุมอย่างเหนียวแน่นนั่นเอง
ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดปทุมธานีทุกคนนะครับ